สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมา รีวิวเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่ที่ PEA Volta นะครับณตอนนี้ แบตเตอรี่ของเราเหลือที่ 35% นะครับ คาดว่าจะวิ่งได้ประมาณ 149 กิโลเมตรนะครับ แล้วเราอยู่บนเส้นทาง ระหว่าง พาน ไป แม่ลาวนะครับ เป็นเส้นทางที่มี จุด ชาร์จแบตเตอรี่ ก็คือ PEA Volta นะครับ อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะ เสีย ค่าชาร์จ แบตเตอรี่รถไฟฟ้า BYD Dolphin กันกี่บาทนะครับณตอนนี้ วิ่งมาได้แล้ว 1,738 กิโลเมตรนะครับณตอนนี้เรามาถึงที่ หัวชาร์จ 2 หัวของ PEA Volta เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ชาร์จแบตเตอรี่ของ เรานะครับ เลยนะครับ ก็ตอนนี้เปิด จุก เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ ดึง หัวชาร์จแบตเตอรี่ของเรา ซึ่ง เราจะใช้ หัวที่เป็น CCS ตัวนี้นะครับ ก็ดึง หัวและสายออกมานะครับ เสียบ หัวชาร์จไปที่ จุดชาร์จนะครับ ระบบก็จะบอกว่า Connect โอเคให้เรากด Start เลยหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะสแกน QR Code นี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ตอนที่เราเสียบ หัวชาร์จเข้าไปหลังจากนั้น เราก็สแกน QR Code ตรง ตัวของ หัวชาร์จแต่ละหัวนะครับ หลังจากนั้น ระบบจะใช้เวลา คุยกันประมาณสัก 5-10 วินาทีนะครับ หลังจากนั้น ระบบก็จะ เริ่มชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูในตัว รถ ให้ดูนะครับว่า ระบบจะขึ้นจอว่าไงนะครับ นี่ตอนนี้ ระบบขึ้นว่า ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะ ชาร์จที่กำลังไฟที่ 44 กิโลวัตต์นะครับ ใช้เวลา จาก ขณะนี้ถึง 100% ประมาณ 58 นาทีนะครับ แต่ถ้าเรา รีบหน่อย ให้ระบบชาร์จไปที่ 80% ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งให้ ยกเลิก การชาร์จได้นะครับ การที่เราชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 80% นะครับ แบบ fast charge นะครับ นี่คือ fast charge ชาร์จแบบ DC นะครับ เป็นการถนอมแบตที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ การชาร์จ DC นะครับ แต่ การชาร์จแบบนี้มันจะทำให้เรา สามารถลดระยะเวลาได้ ดีขึ้นนะครับ ส่วนในหัวของ AC นะครับ ก็จะเป็นหัวสีขาวๆนะครับ ก็จะ ถนอมแบตเตอรี่ ให้มีอายุ ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รถของเรา ยัง ต้องรอ การ มาติดตั้ง wall charger ที่บ้าน วันก่อนทางศูนย์ BYD แล้วก็ทาง ศูนย์ ที่เชียงรายนะครับ โทรหา ผมว่า อีกประมาณไม่เกิน1อาทิตย์นะครับ ก็จะมาติดตั้ง wall charger ให้ ที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ล็อก รถของเราก่อนที่ เราจะ ไป นั่ง ทาน อะไรตอนนี้สักหน่อยนะครับ แล้วอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมา ที่ รถอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เราจะข้ามไปที่ปตท. ฝั่งนู้นนะครับ เพื่อที่จะไปหาอะไรกินสักหน่อยนะครับ ก็เรามาหาอะไร กินอร่อยๆที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็ นี่คือมื้อดึกของเรานะครับ ระหว่างรอ การชาร์จแบตเตอรี่ที่ PA Volta นะครับของ BYD Dolphin ครับ มาม่า1แล้วก็น้ำ1นะครับ พร้อมกับสิ่งที่เราได้ ลุ้นก็คือ
Wow.
BYD Dolphin อีก1คันนะครับ ครับณตอนนี้ แบตเตอรี่ที่ เราชาร์จอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่น กำลัง อยู่ที่ 88% นะครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะครับณตอนนี้ แบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 95% แล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะ ถอดหัวชาร์จออกนะครับวันนี้ เราตั้งใจไว้ว่า เราจะชาร์จที่ 100% นะครับ แล้วก็ มี รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งนะครับที่มา ชาร์จแบตเตอรี่ข้างๆเราเช่นกันนะครับ ครับตอนนี้ก็แบตเตอรี่ของเราได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นผมจะถอด หัวชาร์จออกนะครับ แล้วก็ ไปเสียบไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า เราเสียค่าชาร์จไป กี่บาทนะครับรอบนี้ ครับและรอบนี้เราเสียค่าชาร์จแบตเตอรี่ไป ที่ 175.95 บาท สตางค์นะครับ ได้แบตเตอรี่มาที่ 100% เต็มนะครับ และเราจะเดินทาง กลับบ้านกันนะครับ